มาดูบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาครับวันนี้ นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา สะพานข้ามก็จะเป็น สะพานมาจากรังสิตมาที่จังหวัดปทุมธานีครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ วันนี้พา ลูกสาวมาดูปลานะครับ เลยให้อาหารปลาจะเป็นปลาพวกปลาสวาย ปลาตะเพียนหางแดงนะฮะ อันนี้ปลาจากแม่น้ำเจ้าพระยาครับ แม่น้ำเจ้าพระยาอันนี้ไปกรุงเทพครับ ฝั่งนู้น เยอะมากมหาศาลครับ ปลาสวายครับ เยอะมากครับปลาสวายเต็มเลยนะฮะ เป็นล้านตัวนะครับอยู่ในนี้ ไม่ต้องนับว่าแสนเป็นล้านนะครับ นี่อยู่ในนี้เต็มเลยนะครับ นะ ฝั่งโน้นเต็มเหมือนกันนะฮะ มีแต่ปลาทั้งนั้นเลย นะครับ ปลาแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นปลา อยู่ข้างวัดนะฮะ ก็สำหรับคนที่มาทำบุญก็จะได้ เอาอาหารปลานะมาให้ปลากิน นะ
ไปทางนั้น
ปลามากเลยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณ 2-3 โลครับ 5 โลก็มี อุดมสมบูรณ์นะครับ กินปลา มาดูบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ น้ำก็ขึ้นนะครับอันนี้เป็นฤดูฝนนะ อันนี้เดือนกันยานะครับ วันที่ 24 กันยา 2563 นะครับ สวยงามมากนะฮะน้ำเยอะ แม่น้ำเจ้าพระยา รู้สึกว่าจะ
พ่อจ๋า อาหารจะหมดแล้ว
เยอะมากเลย น้ำจะไหลมาจาก ทะเลนะฮะ ซึ่งทางโน้นไปกรุงเทพนะฮะ น้ำมันไหลกลับมา แสดงว่าน้ำทะเลขึ้นนะฮะ น้ำไหลกลับมา ดูพวก ผักตบชวาที่อยู่กลาง จะลอยกลับมานะฮะ แสดงว่าน้ำทะเลขึ้น มาหนุนแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำจะลอยกลับมานะฮะ ซึ่งปกติน้ำจะไหลจาก ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นไหล มาฝั่งนี้ นะครับ อันนี้น้ำมาจากเหนือ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นน้ำขึ้น น้ำทะเลจะหนุนขึ้นนะครับ สังเกตง่ายๆคือ ผักตบชวานะฮะ มันจะไหลมาจากทางกรุงเทพนะฮะทางจังหวัดนนท์ นะฮะ
พ่อจ๋ามันจะใกล้หมดแล้ว ป๊าป๊า ป๊าป๊ามันจะใกล้หมดแล้ว
ให้ดูบรรยากาศนะครับอันนี้ก็เป็นสะพานรถข้าม สะพานรถมาจาก รังสิตนะฮะ สะพานนี้มาจากรังสิต แล้วก็มาที่จังหวัดปทุมธานี นะในตัวจังหวัดครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา นะฮะ เป็นสะพานใหญ่รถข้ามนะครับ4เลนนะครับ5 6เลนนะ6เลน
ป๊าป๊าขอผี
ครับโบเบเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวดูปลาก่อน รู้สึกว่าหมดอาหารแล้วนะครับปลาก็ทยอยกันไป ยังรอกินอาหารอยู่นะฮะพวกปลาตะเพียน หรือว่าจะเป็นปลาสวายนะฮะ
ว่าตรงนี้เยอะมากเลย
จะรอกินอาหารเราอยู่ มาดูถังน้ำโอ้ถังน้ำหมดแล้วนะครับถังใส่อาหารหมด ก็จะดูปลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดูวิว แม่น้ำเจ้าพระยานะครับอันนี้ไปกรุงเทพไปจังหวัดนนท์นะครับ ฝั่งนี้ก็มาจาก อยุธยาครับ มาจากอยุธยา
ป๊าป๊าอาหารหมดแล้ว
แล้วก็จะไปกรุงเทพ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ